สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ 3 ตุลาคม 2020 Bio Hacker Linda นะคะ มาพบกับทุกคนเช่นเดิม วันนี้มี คุณเฉิดฉายศิริ
อือฮึ
นะคะ สุพิมลประภาส คนดีศรีเชียงใหม่นะคะ ที่เราเรียกกันว่าพี่ป้อมนะคะ แต่ได้ข่าวแว่วๆว่าตอนนี้เนี่ยมีคนเริ่มเรียกป้าป้อมแล้วนะคะ ก็
<chuckles>
<laughs> ได้ข่าวมาค่ะ แล้วก็ ท่านจบการศึกษาจากครุศาสตร์บัณฑิตนะคะมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ประวัติการทำงานนี่เยอะแยะมากเลยนะคะตั้งแต่เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนกวดวิชา APEX นะคะแล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยที่เชียงใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
Administration Director ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน American Pacific International ด้วย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนานาชาติลานนา นะคะแล้วก็เป็นผู้อำนวยการสถาบันภาษามหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ นะแล้วก็รวมไปถึงเป็นหัวหน้าหมวดวิชา คอมพิวเตอร์โรงเรียนจิตรลดานะคะแล้วก็ไปเป็นอาจารย์ภาควิชาสารัฐศึกษานะคะคณะครุศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะคะแล้วก็ไปเป็น Manager International House of Pancake College Station ที่เท็กซัสอีกนะคะที่อเมริกา
อือฮึ
แล้วก็ ใจบุญนะคะไปเป็น Volunteer นะคะให้กับ First Baptist Church นะคะ College Station ที่เท็กซัสอีกแล้วก็ สอนภาษาอังกฤษให้กับผู้ อพยพนะคะที่มาพำนักในอเมริกาด้วยแล้วก็ปัจจุบันก็ยังคงเป็นที่ปรึกษาด้านพัฒนาภาษาอังกฤษ
อืม
ที่โรงเรียนช่องฟ้าชินเชิงวานิชบำรุงใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะพี่ป้อมคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยาวมากเลย <laughs>
ยินดี ยาวมากค่ะคือโหที่จริงนั้น
ยาวมากเลย
มียาวกว่านี้นะคะแล้วก็ที่จริงมียาวกว่านี้ ประมาณ4แผ่น
<chuckles>
ประวัติของพี่ป้อมนี่มีประมาณ4แผ่นแล้วก็เลยแบบ ตายแล้วเดี๋ยว ยาวมากเลยเราอ่านไปก็แบบโหปลื้มไปด้วยนะคะแบบนี่เป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศแล้วก็มีค่ามากๆเลยขอบคุณพี่ป้อม ที่มา ให้สละเวลาให้กับพวกเรานะคะ ก็
ยินดีค่ะ
จริงเลยค่ะก็ได้ข่าวว่าพี่ป้อมเป็นโรคหัวใจ เป็นยังไงมายังไงคะไหนลองเล่าให้ฟังนิดนึง
เป็นโรคหัวใจนี่เป็นมานานนะคะเป็นมานานแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นหนักขนาดนี้ นะคะเพราะว่าเริ่มแรกทีเดียวเนี่ยเราก็นึกว่าตัวเราเองเป็นแค่อะไรอะ ลิ้นหัวใจรั่วนะคะก็มีความเชื่ออย่างนั้นมาตลอดเวลาเพราะว่า เราไปดูทำเอ็กโคนะคะเป็น test หนึ่งโดยใช้เสียงเข้าไปเนี่ยนะคะเราก็เห็นว่าหัวใจเรารั่วประมาณสัก 25% นะคะหมอก็ไม่ได้ treat อะไรมากมายมันก็ปล่อยมันไปตามที่แล้วก็ปรับตัวเราเองเนี่ยปรับตัวให้รู้ว่าถ้าเราเหนื่อยเรานอน นะคะเราพัก
ค่ะ
แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ละนะคะวันหนึ่งเราเจ็บหัวใจมากแล้วอึดอัดมันไม่ได้เจ็บมันบอกไม่ถูกว่ามันเป็นยังไงมันอึดอัดมันหายใจไม่ออกนะคะไอมากเลยไอเท่าไหร่ก็ พ่นยาไปก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะน้ำลายกลืนไม่ได้น้ำที่จะจิบเข้าไปหนึ่งสักหนึ่ง อึกเล็กๆก็กลืนไม่ได้ นะคะณเวลานั้นวิ่งไปหาหมอนะคะขับรถจากบ้านไปมีคนขับรถให้นะคะไม่ได้ขับรถเอง
ค่ะ
จากบ้านไปเป็นการตัดสินใจที่ผิดมากเวลาถ้าใครมีเหตุการณ์อย่างนี้กรุณาเรียก911หรือเรียก1669ที่เมืองไทยนะคะเอารถ
<chuckles>
ambulance ไปดีที่สุดเลยอย่าอายนะคะดิฉันมีความรู้สึกว่าเกรงใจเขาบ้านเราอยู่แค่นี้เองมันเป็นการตัดสินใจที่แย่มากนะคะสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือเราต้องเคลียร์ ปอดเราได้ก่อนนะคะเคลียร์ว่าเราต้องได้ออกซิเจนเข้าไปก่อนนะคะดิฉันก็ไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านแล้วเสร็จแล้วก็
ค่ะ
transfer ไปอีกที่หนึ่งนะคะ ก็ได้รับการ diagnosis ว่าตัวเองเป็นน้ำท่วมปอด นะคะแล้วก็หัวใจล้มเหลวนะคะแล้วก็มีเลือดคั่งอยู่ในหัวใจ
อู้
ก็ เอ๊ะทำไมไม่ตาย <laughs> ถามตัวเองกันเฮ้ยเรารอดมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าไอ้การที่เราตัดสินใจไปโรงพยาบาลเร็ว นะคะนั่นคือทางรอดของเราอีกหนึ่งทาง ก็ไปคือตัวเองเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าถ้ามันมาหนึ่งมันเกิดที่อันที่สองคือหายใจไม่ได้นะคะร้าวกรามร้าวไปหมดร้าวมาที่ ไหล่ นะคะต้นแขนไหล่ซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหมดทั้งตัวเริ่มปวดไม่ไหวแล้วไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปกัน นะคะเพื่อนก็ พี่ป้อมอย่าเพิ่งไปนะอยู่กับหนูก่อนนะอยู่ก็อยู่
<chuckles>
รู้สึกคนว่า <laughs> พอหายแล้วเอ๊ะเราอยู่ทำไมเพราะมันถึงเวลาไปได้แล้วนะคะแต่อายุมันก็โอเคแล้วล่ะไปเราทำอะไรไม่เยอะแล้วนะคะเดี๋ยวไม่มีงานทำนี่ยิ่งแย่เลยเพราะว่าประเภทตัวคนเดียวไร้สามีและลูกเพราะฉะนั้น
อือฮึ <chuckles>
คนเดียวจะเอาอะไรนักหนาชีวิตนี้คุ้มแล้ว ดูแลคุณพ่อคุณแม่มาคุณพ่อคุณแม่เสียกับมือดิฉันก็โอเคแล้วชีวิตมันก็
เออ
win-win เนาะ
ค่ะ
นะคะไปนั่งอยู่โรงพยาบาลอยู่3วันโรงพยาบาลแรกนะคะ ดิฉันใช้สิทธิ์30 บาทเนี่ยไอ้ความที่เราเสียภาษีมาเยอะแล้วนะคะก็เราไปลองดูโอ้เขาก็ทรีตคนเยอะมากเพราะใน
ค่ะ
วอร์ดที่ไปนอนอยู่นี่คือวอร์ดคนไข้หนักทุกคนนะคะดิฉันตื่นตี 2เพราะว่าพยาบาลจะต้องมาเปิดไฟ flip open อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็ suction เสียงดังก๊อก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 เต็มไปหมดโอ้ว้าว
<laughs>
who next นะคะทั้งวอร์ดแล้วก็ใช้เวลาทำงานอยู่ประมาณ2ชั่วโมงคือตี 2ตี 4ทำงานกันหนักมาก นะคะบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักมากเลยที่เขาจะดูแลเราก็นั่งมองดู
ค่ะ
รอบๆแล้วเราก็บอกโอ้นี่นะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
อืม
คิดถึงดับไปคนตายวิ่งกันตุ๊กตุ๊กตุ๊กหมดเป็นหนึ่งเตียงว่าง
เออ
อ๋อมัน life อะ
เออ
it's life นะคะนี่ก็อยู่ตรงนั้น3วัน นะคะคือเขาก็เดรนน้ำจากปอดออกให้เราหายใจได้
ค่ะ
เช้าขึ้นมาคุณหมอถามว่าทราบไหมว่า เขาถามอย่างนี้ว่า คุณป้า <laughs> ทราบ
<laughs> นั่นไง
ว่ามาอยู่โรงพยาบาลทำไม
อืม
เอาโรงพยาบาลได้โรคอะไรบอกก็คงจะไม่ค่อยอะไรถึงมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดิฉัน
<chuckles>
อ๋อเป็นหัวใจล้มเหลวเป็นน้ำท่วมปอดแล้วก็มีเลือดคั่งนิดนึงอยู่ในหัวใจนิดนึงนี่นะ
นิดหนึ่ง <laughs>
แล้วจะทำอะไร ดูก่อนก็แล้วกันนะคะ ก็หมอคนนี้ก็หายไปเลยจากวันนั้นไม่เจอหน้ากันอีกเลยนะคะก็คือเป็นที่ฝึกของ
อ้อ
resident เองจาก
เออ
นักศึกษาแพทย์จากมช.นะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มาดูแต่คนอื่นก็ให้ความสนใจเอาใจใส่ดูแลมากนะคะพยาบาลดูแลดีมากเลยไม่อาบน้ำให้ดิฉันเลยแปรงที่ยังไม่ได้แปรงฟัน3วัน
อืม อืม
ซึ่ง มันผิด
อืม
สุขลักษณะมากสำหรับคนเป็นโรคหัวใจช่องปากต้องสะอาดนะคะแต่ก็ไม่ว่าอะไรกันดิฉันทานข้าวได้มื้อละ3เม็ด
อืม อืม
เพราะมันไม่มีรสชาติ
<chuckles> มือ
ปากมันไม่มีรสชาติเลยนะคะหรือว่ามันไม่อร่อยก็ไม่ทราบเลยณเวลานั้นนะ3เม็ดจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากทานอะไรจากอ้วนพีนี่ซูบเลยนะคะมันเป็นการลดความอ้วนที่ดีที่สุด
โอ้
แต่ต้องขอบคุณ
<chuckles>
นะคะเอาดิฉันกลับมาได้นะคะ3วันเราก็ออกมานะคะก็มีเพื่อนมาเยี่ยม แต่ละคนก็ไม่เยี่ยมพี่ป้อมเป็นอะไรพี่ป้อม ไม่ได้เหมือนคนที่ อะไรอะ ไม่เหมือนคนไม่สบาย
อืม
เนี่ยแหละคน heart failure เป็นคนที่หัวใจล้มเหลวมาอะไรเงี้ยหน้าตายังสดใสอยู่แต่มีน้องอยู่คนหนึ่งก็บอกพี่ป้อมไปหาหมอกับหนูเถอะหนูว่าพี่ป้อมยังไม่ดี เขาบอกเขา
อา
feel ได้ ก็เราก็ตกลงกับไปหาหมอกับเขานะคะพอไปถึง
คือหมายถึงว่า3วันที่อยู่โรงพยาบาลแรกแล้วก็กลับบ้าน
ใช่ค่ะน้ำท่วมปอดก็ยังไม่หาย
อืมแล้วก็ไป อ๋อค่ะ
นะคะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบแถมมา
อ๋อ
นะคะ เขาแถมมาเพราะเราก็ยังเหนื่อยมากยังเดินขึ้นบันไดไม่ได้ยังเดิน ไม่ได้ที่เคยเป็นอย่างเงี้ยตอนที่อยู่โรงเรียนจิตรลดาเดินได้19แล้วก็เหนื่อย19แล้วก็เหนื่อยคือน้ำท่วมปอด
ค่ะ อืมค่ะ
จะรู้จักตัวเองดีพอสมควร
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าไปหาหมอหมอเจอหน้าเจอดูเอ็กโคดูอะไรเสร็จเรียบร้อย admit ทันที
Oh my
นะคะ ค่ะ admit ทันทีเลยแล้วหมอก็
อืม หนักแล้วเลย
ค่ะในหัวใจดิฉันเนี่ยมีเอนไซม์ขึ้นไป 6,000 เอนไซม์ตัวนี้ปกติมันอยู่ที่ประมาณ10กว่านะคะเลข2หลักต้นๆเนี้ยนะคะมันขึ้นไป
อา ค่ะ
6,000 คุณหมอก็หันมามองหน้าบอกว่าดิฉันเป็น
ว้าว
walking dead
Oh my
ค่ะไม่รู้ว่าจะล้มแล้วหัวใจวายมันจะหยุดเต้นไปเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็บอกมันก็
อา ค่ะ
challenge ดีนะไม่เป็นไรหรอกอยู่มานานแล้วคุณหมอบอกไปพี่เข้าโรงพยาบาลคุณหมอเป็นคนน่ารักมากเรียกพี่ป้อมเนี่ย
อืม
นะคะคนอื่นจั่วป้าดีไม่มีคุณยาย
<laughs>
<laughs> พี่ป้อมเขา
ค่ะ
นอนเลยคืนนี้นอนเลยนะครับอะไรเงี้ยจากที่เรานอนเตียงแล้วมีคน suction ตลอดเวลานะคะเข้ามาอยู่ในห้องพิเศษมันค่อยเป็นบ้านหน่อย
เออ
นะคะมีพยาบาลมาดูแลอย่างดีนะคะ
ตอนนี้เสียเงินแล้วเสียเงิน <laughs>
ตอนนี้เสียเงินนะคะเสียเงิน <laughs> exactly ค่ะนะคะการพยาบาลต่างกันราวฟ้ากับเหวอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องตระหนัก
อืม อืม
ดีๆเลยเรื่องนี้นะคะว่าไอ้การสาธารณูปโภคสำหรับปวงชนนั้นน่ะมันยังไม่ได้ เท่าที่เราจ่ายภาษีไปนะคะเราก็จะมองตัวเราเองคนเดียวก็ไม่ได้มันก็คือการที่เรากระจายกันทั้งประเทศนะคะแต่เราต้องบอกว่าเราป่วยกายแต่เราไม่ป่วยใจ
อืม อืม
นะคะมองตรงนั้นแล้วเราก็เมตตาว่าทุกคนเนี่ยมันเกิดแก่เจ็บตายเท่ากันหมดคุณจะมีเงินหรือคุณไม่มีเงินอยู่ตรงนั้นก็คือป่วย
อืม
และคุณก็เจ็บคุณตายเท่านั้นเอง simple as that นะคะสิ่งที่เราได้
อืม
มาเต็มที่เลยนะคะ
อือฮึ
หลังจากนั้นเราก็มาดูตัวเอง นะคะคุณหมอก็เลยบอกว่า เอาละพี่ป้อมเราฉีดสีกันนะ ไปดูในหัวใจนะคะก็เอ็กซเรย์ ฉีดสีก็ไปเจอเส้นเลือด ตีบ
อืม
90% นะคะยาวประมาณ4นิ้ว นะคะ ตีบจนมองไม่เห็นไม่ใช่4นิ้วค่ะขอประทานโทษมันยาวไปเนาะ4เซน
โอ้ เออ
นะคะ4เซน
<laughs>
4นิ้วยาวมาก
ยื้อยาวมาก
<laughs> 4 เซนนะคะคุณหมอก็บอกอ่ะเราจะต้องทำบอลลูนกัน แต่ในกรณีของพี่ป้อมถ้าทำบอลลูนไม่ได้ผมส่งต่อ surgery เลยนะ ว่ามันจะต้องทำบายพาสนะคะบอกว่าไม่เป็นไร เอาไงก็เอา มันมาถึงขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องทำนะคะ ในที่สุดก็ทำเสร็จเรียบร้อยกระบวนการสนุกสนานมากนะคะ คุณหมอก็จะเราก็จะเห็นหมดทุกอย่าง เพราะว่าเราไม่ได้หลับ นะคะเราก็ยังมีสติสมบูรณ์
อืม
เราก็ยังสวดมนต์ได้ว่าเราไม่ตายเราก็ยังรู้ว่าตอนนี้คุณหมอกำลังพัฟ บอลลูนให้มันขยายหลอดเลือดใส่ stent เข้าไป
อืม
คาอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยนะคะเราก็กระบวนการนั้นก็เรียบร้อยมาแล้วก็2 ชั่วโมงก็ออกมา คุณหมอก็ถามว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่ถามเรา <laughs> ไม่ใช่เราถามคุณหมอได้ บอกขอนอนต่ออีกนิดได้ไหมคะ
<laughs>
ต่ออีกนิดได้ไหมยังไม่ค่อยไว้ใจตัวเองเท่าไหร่อ่ะโอเคนะคะในที่สุดก็ออกมา คุณหมอทำ บอลลูนให้ดิฉันวันที่12 สิงหา
ค่ะ
โดยคุณหมอไม่ได้พาคุณแม่ไปทานข้าว ในที่สุดดิฉันบอกว่าเลื่อนเวลาทำเถอะ
อ๋อ
พาคุณแม่ไปทานข้าวก่อน
อืม
ดิฉันยังไม่ตายหรอกรับรองจะอยู่คอย
อืม อา
<laughs> คุณหมอน่ารักมากคุณหมอก็เลื่อนนะคะเลื่อนไปบ่าย 2แล้วก็คุณหมอก็พาคุณแม่ไปทานข้าว นะคะ แล้วตอนหลังดิฉันก็มารู้จักกับคุณแม่คุณหมอ แล้วก็ขอบพระคุณที่อุตส่าห์ให้ลูกชายมาทำ
อืม
บอลลูนให้นะคะ ในวันที่
ค่ะ
12 สิงหา นะคะ
ค่ะ
มันก็กระบวนการมันก็มาอีก2 วันหลังจากนั้นดิฉันก็ออกมาจากโรงพยาบาล นะคะ เมื่อออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว มันก็ยังไม่มีสภาพมันก็ยังไม่ได้เหมือนคนที่เขาคนอื่นเขาเป็นกันนะคะ
อา
คุณแม่ที่ฉันทำบอลลูนเนี่ย คุณแม่จะบอกว่าหายเหนื่อยเลยลูก แม่ชิลชิลมากนะคะพาคุณแม่ไปเที่ยวได้
อา อืม
คุณแม่ไม่ต้องใช้รถเข็นคุณแม่สามารถเดินได้ แต่นี่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยฉันเหนื่อย
อา
เดินแล้วปวดหัวใจ นะคะ คุณหมอเรียนน่ารักมากให้ไลน์แล้วเรียนติดต่อกันทางไลน์หรือจะบอกว่าคุณหมอนะวันนี้BP เท่านี้ หัวใจเต้นเท่านี้ นี่มีอาการอย่างนี้ นะคะวันแรกนี่ฉันบอกว่าท้องอืดมากเลยฉันไม่ไหวแล้ว คุณหมอให้เด็กขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ เอายา ลดกรดมาให้ทันที นะน่ารักไหมคะน่ารักมากนะคะ
อืม ค่ะ
คือเราจะหา medical touch อย่างเงี้ยไม่ค่อยมี
ใช่
นะคะแต่คุณหมอเป็นคนน่ารักมากเอามาให้ทันทีเลย แล้วก็ โทรมาถามว่าพี่ป้อมเป็นยังไงบ้าง พี่ป้อมทานยาดีขึ้นไหม บอกว่าพี่ป้อมมีกระเพาะหรือเปล่าบอกใช่ค่ะดิฉันเป็นโรคกระเพาะด้วยอะนะคะ
ค่ะ
มาเพราะฉะนั้นทาน baby aspirin ปั๊บมันก็จะมีปฏิกิริยาขึ้นมา เพราะนั้นก็ คืนนั้นก็ response กันเลยก็เรียบร้อยไป นะคะ อีกสักพักดิฉันจะบอกว่าดิฉันปวดหัวใจ คุณหมอก็โทรศัพท์ทันทีเลยปวดยังไง
ค่ะ
บอกว่าปวดหัวใจเหมือนกับ มันปวดตรงขั้วเนี่ยบอกชี้ให้ดูเลยนี่ตรงนี้เลยนะคะเนี่ยมันปวดหัวใจอย่างนี้อย่างนี้ทั้งหมดนี่คือออนไลน์ฮะ
ค่ะ
ออนไลน์กัน ค่ะก็บอกพี่ป้อมเราเคลียร์กันแล้วนะว่ามันไม่มีเดี๋ยวพี่ป้อมมาหาผมอีกทีก็ไปหาที่ออฟฟิศนะคะก็ไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างในที่สุดแล้วมันก็ไม่มีอะไรนอกจากดิฉันหัวใจโต
อืม
แต่ผนังหัวใจด้านซ้ายนี่ย้วยเลยนะโตแบบ เป็นทุเรียนก็คือมีพูอีกพูนึงย้วยออกไปข้างนอกอย่างนั้นนะคะแล้วก็ผนังก็หนามากเพราะฉะนั้นหัวใจดิฉันไม่เคยได้รับเลือดเยอะขนาดนี้
อืม
นะคะแล้วดิฉันวันนั้นก็เดินเยอะนะคะเพราะคุณหมอบอกว่าเริ่มเดินได้ไม่เกิน3นาทีดิฉันก็เดินเลยเพราะความที่ว่ากลัวว่าตัวเองจะกลับมา เป็น เส้นเลือดตีบอีกเพราะว่าประวัติของคนที่ทำแล้วทำบอลลูนแล้วเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาเป็นเส้นเลือดตีบอีกขึ้นในภายใน1ปีเนี่ยรู้ผลกันนะคะนี่ไม่อยากจะเข้าไปอีกมันแพง
ค่ะ
นะคะทั้งหมดนี่หมดไปแล้ว 380,000 400,000 เนี้ยนะคะเสียดายตังค์
ค่ะ
นะคะ เสร็จแล้วก็ดิฉันมีผู้อุปการะคุณนะคะมีคน support นะคะมาอุตส่าห์มาจ่ายตังค์ให้อะไรให้อุ้ยตายแล้ว
<chuckles>
เราจะทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้เราต้องดูแลตัวเองให้ดี นะคะ
ค่ะ
ก็นั่งคุยกันว่าอ่ะแล้วถ้าหัวใจโตเนี่ยมันมีแนวทางการรักษาอย่างไง ทีนี้ก็อ่านใน Google อากูเนี่ยเปิดหมดทุกอย่างดูซิว่ามันเป็นยังไง นะคะโทรไปถามดร.ซันนี่ดร.ซันนี่ไปหา research มาให้เยอะเลยแล้วก็อธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะคะเท่านั้นเนี่ยไม่พอดิฉันหานะคะ top leader ของเมืองไทยก็คือพี่นอตนะคะคุณนอต
<laughs>
นี่ พี่ป้อมป้าป้อมเป็นอะไรทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้บอกป้าป้อมอธิบายให้ฟังหมดว่า อาการที่มันเกิด ผนัง หัวใจหนาขึ้นมาจนกระทั่งเรียกว่าหัวใจโตเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรมันเกิดจากการอักเสบอันนั้นอันนี้นี่แหละทั้งหลายแหละ ดิฉันก็หาทางรักษาว่าในที่สุดคืออะไรคุยกับคุณหมอคุณหมอบอกมันไม่มีทางรักษาหรอกพี่มันต้องเปลี่ยนหัวใจใหม่
อืม โอ้โฮ
บอกโอ้โห เล่นหนัก เล่นหนัก อันนี้ต้องหาสปอนเซอร์นะคะ
<laughs> <laughs>
สปอนเซอร์หัวใจเลยนะ
โอ้โฮ
ต้องเปลี่ยนหัวใจใหม่โอ้ไม่เป็นไรแล้วมั้งคะไม่ต้องก็ได้
ค่ะ อืม
นะคะเอ๊ะแล้วเราก็ถามตัวเองว่าแล้วเราจะต้องอยู่กับหัวใจโตนี่เราจะต้องปรับตัวอีกเยอะไหมอันที่หนึ่ง เอ็กซ์ไซส์มากไม่ได้เหนื่อยมากไม่ได้เพราะเราจะปวดหัวใจทันที นี่จะเดินขึ้นมาเดินลงบันได3เที่ยว4เที่ยวหรือ2ชั้น3ชั้นนี่ทำไม่ได้ไม่ทำมานานแล้วแต่ว่าอยากทำอ่ะ
อา
อยากทำอ่ะเข้าใจคนที่ทำหัวใจมาดีๆแล้วไหมคะมันอยากใช้อ่ะ
อืม อา
ไม่ได้ทำไม่ได้เพราะมันปวดหัวใจปวดนี่เหมือนคนเหยียบอ่ะเหมือน
อา
ช้างเหยียบนะเหยียบแล้วก็เวลาปวดมาก นะคะ ก็เลยนั่งคุยกับพี่น็อตว่า เราจะมีโอกาส ที่จะรักษาหายไหม
อา
พี่น้อยบอกว่าพี่ป้อมเอาอย่างนี้ไหมเขาเรียกป้าป้อมนะไม่เรียกพี่ป้อมพี่ป้อมนี่เรียกตัวเอง
<laughs> ขอหน่อยหนึ่ง
ป้าป้อมเอาอย่างนี้ไหม ถ้าป้าป้อมสามารถทานโปรแทนดิมได้
อืม
120 วัน
อืม
exercise นะคะทำตามที่น็อตบอกให้หมดเนี่ย
อืม
เรามาเริ่ม high dose กัน
อืม
เอาไหม จะบอกว่าถ้าเราต้องจ่ายเงิน 49,000 เพื่อจะได้หัวใจใหม่คืนมา why not
อะฮะ
เอาสิคะ
ใช่
นะคะเราก็ โอ้ดิฉันปฏิเสธมันนานมาก อยากจะบอกว่ารู้เรื่องนี้มาชาติหนึ่งชาติกว่าๆนะคะแล้วก็โปรแทนดิมก็วางอยู่เนี่ยก็ทานไปธรรมดาปกติเดือนละ3ขวดเดือนละ3ขวดทานไปเรื่อยๆแต่ไม่ยอมทาน
<chuckles>
high dose เราลืมไปว่า67
ค่ะ
ปีของเราที่เราไปใช้เซลล์ต่างๆในร่างกายให้มันขนาดนั้นคุณดู list รายการอาชีพดิฉันสิคะผู้บริหารทั้งนั้นนั่งโต๊ะค่ะนั่งโต๊ะบ้างเดินบ้างนั่งฟังทุกข์ชาวบ้านก็บ้างแต่ไม่เคยฟังทุกข์ของตัวเอง นะคะ
อืม
นั่งเขาบอกเลยนะว่าลูกเขาเป็นอย่างนี้หลานเขาเป็นอย่างนี้หาทางแก้ให้เขาได้ สบายมากๆที่ฉันมาถึง4 ทุ่มนะนั่งคุยกับผู้ปกครองเนี่ย นะคะเพราะนั้นไม่ธรรมดานะเป็นคนไม่ธรรมดา
ค่ะ
ไม่รักตัวเองเนี่ยตรงเนี้ยเราไม่ได้หันกลับมามองตัวเองว่า เราจะต้องทำอะไรบ้าง สิ่งแรก ที่มันเตือนดิฉันก็คือหัวเข่ามันไป นะคะมันมีเสียงแครกหัวเข่าดิฉันก็อ่ะ เจ็บ
เออ
พันผ้าเจ็บกินยาโอ้กินยานี่เก่งมากเฉิดฉายสิริเป็นเจ้าแม่ยาบอกมาจะเอาอะไรมีทุกอย่างนะคะดิฉันเป็นเจ้าแม่
ค่ะ <laughs>
NCD นะคะเห็นไหมคะสารพัดเอาสิคะมาเข้าโรงพยาบาลคราวนี้ได้เบาหวานกลับมาเป็นของแถมเห็นไหมคะเป็นรางวัลชีวิตค่ะ
โอ้ โอยค่ะ อืม อืม
มีความสุขมากกลัวที่สุดเลยเบาหวาน
<chuckles>
กลัวมากเลยว่าเป็นเบาหวานแล้วชีวิตมันใช้ยากดิฉันเป็นคนให้รางวัลตัวเองด้วยกันรับประทานนะคะกินค่ะกินแต่เดี๋ยวนี้ไม่กินแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ระวังตัวมากอ่ะกลับมาก็มาบอก น้องๆเขาบอกว่าเอานะป้าป้อมนะป้าป้อมต้องทำ1 2 3 4 5ดิฉันบอกกับตัวเองแล้วว่าให้มันรู้ไป120 วันแค่นั้นเองกลับไปบอกคุณหมอค่ะ นะคะคุณหมอ ถ้าพี่ สามารถมีทางเลือก นะคะ ว่า ทานยาคุณหมอไปด้วยและในขณะเดียวกันเนี่ยพี่ทานยาที่พี่ทานอาหารเสริมที่มีฤทธิ์ เท่าๆกับยาคุณหมอจะโอเคกับพี่ไหม
อืม
เขาบอกว่าพี่ป้อมจะ
พี่ป้อมใช้คำว่าฤทธิ์เหรอคะมีฤทธิ์ ใช้คำว่ามีฤทธิ์อืมดีดี
มีฤทธิ์ นะคะที่เท่าๆกับยาคุณหมอจะว่า
อืม อืม
ในขณะเดียวกันเราก็หอบโปรแทนดิมไปให้คุณหมอดูเลย
อือฮึ
นะคะว่าทุกอย่างเป็นยังไงแล้วก็นั่งคุยกัน เขาบอกว่าเรา ก็บอกคุณหมอว่าขอเวลา120 วัน คุณหมอมีหน้าที่ที่ว่าใน120วันนี้คุณหมอมาทำเอ็กโคให้พี่ที
อืม
พี่อยากรู้ว่าผนังหัวใจพี่จากที่หนาๆเนี่ยเราเคยวัดกันไว้แล้วเนี่ย มันจะบางลงไหม ถ้าบางลงเนี่ย พี่จะเป็น living นะคะreviewer ของคุณหมอว่า มันไม่ใช่แล้วนะคะว่า รักษาโรคหัวใจหัวใจโตไม่ได้ทำไมมันจะรักษาไม่ได้มันรักษาได้สิคะ ด้วยวิธีการอาจจะไม่ใช่ยาแบบปัจจุบันตรงนี้แต่วิธีการ
อืม
นะคะมันเป็นทางเลือกอื่นคุณหมอโอเคไหมคุณหมอบอกเอาสิพี่คนเรามันมีทางเลือก ผมสนับสนุนนะ
อืม
มันจะดีกับพี่ใช่ไหมอะไรเงี้ยบอกแล้วพี่จะรายงานผล นะคะ ยังเริ่มทานโพเทนดิมแบบ high dose เลยนะคะวันที่15กันยา วันนี้วันที่2ตุลา ดิฉันไม่ได้มีรูป before and after มาให้ดูว่าทุกคนเดินเข้าบ้านถามว่าพี่ป้อมไปทำอะไรมา ไหนบอกว่าพี่ป้อมหัวใจวาย
เออ อา
มันแล้วมันเป็นยังไงพี่บอกพี่ป้อมหน้าใสมาก
อา
นะคะพี่บอกว่าพี่ไม่ได้หน้าใสอย่างนี้พี่หายเหนื่อย
อืม
นะคะพี่สามารถเดินได้ยาวขึ้น นะคะมีอยู่วันหนึ่งพี่สามารถทำเอ็กซ์ไซส์ได้ครบ3นาที3นาทีคนอื่นแบบหัวเราะ
อืม
<laughs> นะคะสำหรับพี่โอ้โหว้าว3นาที I can walk
<chuckles>
ได้ 2,900 my god โอ้ยดัดจริตมากเลย
<chuckles>
ฉันทำได้ฉันทำได้อะไรเงี้ยทุกคนก็ไม่ได้ตื่นเต้นแล้วก็มองว่าเอออีป้านี่ถ้าจะเมาเนาะ นะคะเมา <laughs> ถ้าจะไม่สบาย
<chuckles>
นะคะดีใจมากเลยเดินได้ 2,900 บอกหมดเลยค่ะบอก upline บอกติ๋มพี่เนาะเดินได้
อืม
2,900 เขาบอกพี่ป้อมแล้วพี่ป้อมไม่เหนื่อยเหรอก็มันไม่เหนื่อยไงมันเหนื่อย
อืม
หัวใจเต้น105ครั้งนะคะ pulse อยู่ที่105เหนื่อยแล้วนะคะเหนื่อยมากเลย
อืม อืม
เจ็บหัวใจไหมเจ็บค่ะ เจ็บหัวใจ
อืม
แต่สังเกตดูว่าตอนนั้นน่ะเราไม่ได้เดินได้ขนาดนี้เราเดินแค่ประมาณสัก39มั้งคะแล้วเราก็ปวดหัวใจมากไอ้ตรงนี้ปวดไหมปวดแต่ปวดน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แค่นี้มันก็เป็น good news แล้วมันข่าวดีมากเลย
ใช
นี่ยั่งไม่ได้ข่าวอย่างนี้มาเป็นเดือนแล้วนะคะเพราะมันเจ็บมาก
ค่ะ เออ
นะคะแล้วก็เลยบอกว่าใครมาก็ถามบอกว่าพี่ป้อมไปทำอะไรมา เดี๋ยวนี้ไม่พูดแล้วค่ะเอาโปรแกรมดิมวางเลยค่ะ ใครมาเยี่ยมปั๊บเอาตรงนี้วางไว้ก่อนนี่ค่ะพี่ทานนี่ พี่ทานนี่ค่ะนะคะอย่างละ 2เม็ด2เม็ด4เม็ดเช้าเย็นไม่ได้ทานเช้ากลางวันเย็นเลยนะคะทานเช้าเย็น
เออ คำตอบ อืม
นะคะแล้วมันทำให้เรา หายเหนื่อย
อืม
เพื่อนก็ถามอีกเอาดิฉันเคยถามคำถามนี้กับคุณหมอว่าบอกพี่มาก่อนว่าพี่ไม่ได้เป็นไซโคโซเมติกนะ ไม่ได้คิดไปเอง
อืม
คุณหมอบอก นะเบื่อคนไข้อย่างนี้จังเลย
<laughs>
ล็อกไว้ก่อนพี่ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม <coughs> ว่าที่เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอาการอย่างเงี้ย เพราะว่าเราคิดไปเองว่าเราจะต้องเจ็บหัวใจ แต่พี่ไม่เชื่อว่าพี่เจ็บเพราะว่าคุณแม่พี่เดินฉิวคุณพ่อพี่เดินฉิวทำไมพี่ไม่ฉิว มันเป็นไปได้ยังไง นะคุณหมอ รักษาไม่เหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าคุณหมอคนหนึ่งที่ทำบอลลูนให้ดิฉันเป็นคนที่ทำบอลลูนให้คุณแม่ด้วยนะคะและคุณหมอก็เคยบอกว่าพี่ป้อมอ่ะ
อ๋อ
you next นะคะเป็นคนต่อไปอ่ะแล้วก็เป็นคนต่อไปให้คุณหมอทำจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเอ๊ะ
อา ค่ะ
ทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่านะคะบอกเราก็ดูกันแล้วมันไม่มีมันมีอยู่เส้นเดียวเส้นใหญ่ยาวขนาดนี้
ค่ะ
นะคะ และในที่สุดแล้วคุณหมอก็บอกว่า พี่ป้อมพี่ป้อมดีขึ้นใช่ไหมพี่ป้อมทานต่อนะผมฟังแล้วผมดีใจคือเรา report กันทุกวันจนกระทั่งมาถึงวันนี้คุณหมอเขียนเลยว่าผมดีใจมากเลยเพราะอ่านของพี่ป้อมแล้วกับอ่านของคนไข้อื่นเนี่ยคนไข้อื่นก็ยังไม่ฟื้น นะคะเขา
อืม
อะไรอยู่อะไรต่ออะไรอะไรเงี้ยของเราก็ยังมีแบบหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักไปว่าเฮ้ยคุณหมอ
อืม
I can run soon
<laughs>
soon เขาบอกว่า พี่ป้อมอย่าลืมนะหัวเข่ายังไม่ดี <laughs> ยังวิ่งไม่ได้ <laughs> เราก็จะแซวอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะว่า
อืม
แล้วจะเอายังไงอะไรเงี้ยพี่บอกว่าแล้วพี่จะไปเดินจงกรมได้ยังไงถ้าพี่ไม่สามารถจะเดินได้ นะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามันต้องได้สิพี่อ่ะลองดูว่าทางเลือกทางไหนที่เราจะไปได้อะไรเงี้ยทางเลือกอันนี้อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคนอื่นๆที่เป็นหัวใจโตเหมือนกันแล้วคุณหมอบอกว่าไม่มีทางรักษา
ค่ะ
นะคะดิฉันรออยู่ค่ะตอนนี้มาแล้ว15วัน15
อืม
16 17วันนะคะ
ก็ต้องรอ
แป๊บเดียวเอง
พี่ป้อมกลับไปเยี่ยมคุณหมอเนาะ
120วัน
<laughs> แล้วดู
ค่ะเดี๋ยวเดือนหนึ่งเจอกัน
ว่ายังไง
นะคะเดือนหนึ่งเจอกัน
นี่ค่ะ